สุหน้าแล้วก็อาย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ข้อยเฮ็ดไปก็
โดย
ขอโทษที่ทางผู้ใหญ่ใจดี ขอโทษทุกสิ่งขอโทษทุกอย่าง
โดย
สิ่งที่ข้อยเฮ็ดไปก็ข้อยก็สิยอมรับเอามื้อนี้ก็ขอโทษอภัยหลายๆขอโทษทุกสิ่งขอโทษทุกอย่างเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีก็
โดย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องไอเดียเนาะก็ได้ยินข่าวข่าวมาว่าทางแม่น้องเพิ่นกลับมาจากไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังสิกลับไปอีกหรือบ่เนาะทางสาวมุกดาก็บ่ฮู้ก็เลยแวะเวียนมาเยี่ยมยามเพิ่นอ่าตอนค่อยค่ำยามแลงเนาะอ่ะโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเพราะว่าตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลังจากที่มาเฮือนน้องแก้วเพิ่นเนาะก็เลยแวะเวียนมาหาทางน้องไอเดียเพิ่นมามื้อก่อนนั่นก็บ่เห็นน้องเพิ่นเนาะอ่ะก็เลยมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปก่อนบาดนี้อ้าผู้อ่าสำบายดีเด้อทางนั้นเนาะ <laughs> โดยอ่าโตมานั่งน้ำกันบ่
โดย
<laughs> โดยอ่าเบิ่งเด้อ
ใส่ส้นขาสั้นถ้ามามันนี่ก็ได้
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะเรื่องธรรมดาอ่าไอเดียไปใช้ลูกอ่ามามามาสบายดีป้าลุงกันมาโดยเอ้ยสบายดีเด้อโดยอ่าสบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
สบายดี
ป้าโธ่คือผู้งามแท้อ่ะเปลี่ยนมุมหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอนิบไมค์ทั้งอ่ะผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้อ่ะ
ให้แม่เพิ่นก็ได้สมมุติ
โดยเฮาก็ยังบ่ทันรู้ชื่อเสียงเรียงนามทางเอื้อยเพิ่นซ้ำเนาะ
โดย
อ่าเอื้อยชื่อแนวใดเอื้อย
โดย ชื่อใหญ่
เอื้อยใหญ่
ชื่อใหญ่
โดย
โอ
ป้าบ่ท่า
้
เป็นไดเจ้าบ่คาดคิดเลยบ่
บ่บ่
ยังอองตองอยู่เนาะ
แม่
<laughs> ยังงามแฮงอีหลีป้าน้องไอเดีย
บ่คาดคิดเนาะ น้องไอเดียได้เมียงามปานนี้มันธรรมดานี่เนาะ
เฉพาะน้องไอเดียจะงาม โอ้ได้แนวแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะครั้งแรกคือกันพวกอ่าที่สาวมุกได้เห็นทางแม่น้องไอ
โดย
บ่ตายคือกันเนาะ
เดีย อืมคือแม่เลยเนาะ
โดย
เออได้แม่งามแท้อีหล่ะ <laughs> โดยเอ้าเดี๋ยวอ่ามาถามทางเอื้อยเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าคือได้ยินข่าวว่ากลับมาแต่ไทยบ่เอื้อย
แม่นกลับมาแต่ไทยกลับกลับมามื้อนี้มาต่อบัตร
โอ้ มาต่อบัตร
มามื้อนี้เลย
โดยมามื้อนี้มาฮอดขึ้นรถมื้อวานนี้ก็มาฮอดมื้อนี้
โอ้ โอ
โดย้โดยไกล
เอื้อยเอ้า <laughs> บ่ <laughs> โดยอ่ะเดี๋ยวกันเด้ออ่าอยากถามว่าตอนอ่าที่เอื้อยทำงานอยู่พุ่นเอื้อยทำงานอยู่ไสของไทยนะ
สระบุรี
อยู่สระบุรี
โดย
โอ้เฮ็ดงานหยังอะนะเอื้อย
ขายน้ำแล้วก็ขายกาแฟนม
ขายน้ำ อืม
น้ำกาแฟนม
โดย
ขายน้ำส้งเนาะ
เป็น
น้ำน้ำดื่มธรรมดาเรานี่แหละน้ำกาวของสโอเสือเรานี่นะ
โอ
อื้ ม
คือไปนี่ได้จักอันนั้นแล้วเอื้อย
ได้สองเดือนปลาย
โอ้ไปได้สองเดือนอ้าวแต่ก่อนเด้ซั้น
อยู่สวรรค์
โอ้เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์นี้
อยู่สวรรค์
โดย
โอ
อ
โดย
้เฮ็ดเวียกหยังก็เอ้ยอยู่สวรรค์
ืม
งานบ้าน
โอ
งานบ้านโอ้้ก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้เห็นเอื้อยเพิ่นมาเนาะ
แม่นเราก็
อ่า
โดย
เห็นครั้งแรกเนาะสาวมุกเนาะ
โดย
โดย โดย
อามาต่อบ้านนี่คือพาสปอร์ตเรานี่บ่เอื้อย
โดย โดยแม่นแล้ว
โอ้เขาเจ้าไล่ให้เท่าใดอยู่พุ่นเดือนเท่าใด
เดือนละเก้าพัน
อืมกินอยู่นำเราเบิดเลยบ่
แม่นกินอยู่นำเพิ่น
กินอยู่นำเพิ่น
โดย
โอ้เดือนเก้าพัน
เดือนเก้าพันเนาะ
กินอยู่นำกินอยู่นำเพิ่น
โอ้ ปกตินี่ต้องได้มาต่ออันบ้านเราทุกเดือนบ่เอื้อย
แม่นแบบเดือนต่อเดือนหั้นนะมาต่อพาสคันไปต่ออยู่พู้นก็บ่กล้าขี่รถเพิ่นขี่ไวบ่กล้าหั้นนะ
อืม อืมแบบรถตู้บ่
แม่นเสี่ยงอะย้านหั้นนะ
อ๋อก็ย้านอยู่เนาะอยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าต่อบัตรนี่เห็นแต่ในข่าวนะโอ้ยเป็นตาย้านหลายเนาะ
โดย แม่น
โอ้เป็นจั่งใดอีหล่าดีใจบ่ลูกแม่มาแล้ว
ดีใจ
ดีใจเอออ่าขออนุญาตถามหน่อยหนึ่งตั้งแต่เอื้อยอ่าไปเนาะ
โดย
ได้จักอันนั้นแล้วเอื้อยบ่ได้มากลับมาบ้าน
ตอนนั้นบ่ก็ไปๆมาๆหั้นนะ
โดย อืม
ไปๆมาๆก็เห็นอัน เห็นสาวมุกอยู่แล้วก็เห็นบ่าวหยังเกาะนี่ค่ะ
บ่ทา
บ่ท่า
บ่าวทาเห็นเห็นโอ้
บ่ทาเนาะ
<laughs>
เห็นอยู่ก็แม่น้องไอเดียสิ่งที่เฮ็ดไปก็อายหั้นนะ
อืม
อาย อายแล้วก็บ่กล้ามาสู่หน้าสาวมุกแล้วก็บ่กล้ามาสู่หน้า
โอ้
โอ
บ่าว้ทา
บ่ทาเนาะชื่อเพิ่นบ่ทา
โดยบ่ทาเนาะ
<laughs> โดย
บ่กล้ามาสู่หน้าคน สิ่งที่แม่น้องไอเดียเฮ็ดไปก็มันก็มีเรื่องส่วนตัวของไผของมันเนาะ
อืม
มันก็
โดย
มีแบบ
มีเหตุผลเนาะ
มีเหตุผลของไผของมันหั้นนะ
โดย
สิ่งที่แม่น้องไอเดียเฮ็ดไปก็บ่เคยถิ้มลูกหั้นนะ ติดต่อมาทางลูกแบบติดต่อมาห่าง
อืม อ
โอ
ๆติด้ต่อมาห่างๆก็น้องไอเดียเพิ่นยังน้อยเพิ่นบ่มีโทรศัพท์หั้นนะ
ืม
โดยโดย
เออแล้วก็
โดย
ติดต่อนี่ติดต่อทางใด
ติดต่อทางอันแม่สาวลื่น
อ๋อ
อื ม
ติดต่อทางแม่สาวลื่น
เพราะว่าเพราะว่าทางอันทางอันแม่น้องไอเดียไปแล้วก็บ่ได้ติดต่อมาหาทางบ่าวเก้าก็มันก็
อ๋
โอ
ก็บ่เคยได้เว้าได้คุย
อ
โดย
ก็คือมีแต่ติดต่อไปทางนั้นบ่
นำกัน
แม่น
โดย
ก็คือทางหมอเก้านี่แบบคือแบบแม่คืออั่นเพิ่นไปเพิ่นก็เงียบเลยเนาะบ่เก้า
อืม
โดยเพิ่
คือจั่ง
แม่น
นก็เงียบเงียบไปเลยก็
ซี้บ่ โอ้ โดยโดย
ก็มีติดต่อมาทางพุ่นก็ติดต่อแบบห่างๆโอ้โดนๆมาเทื่อเนาะแบบว่าโทรมาเทื่อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเอื้อยเฮ็ดงานอยู่สวรรค์นี่บ่
โดย โดย แม่นเฮ็ดงานอยู่สวรรค์แล้วก็
โอ้
เดือนหนึ่งก็สิมาประมาณสองเทื่อหรือเทื่อหนึ่ง
โอ
อืมแต่
อือ
้
ช่วงอันสาวมุกกับบ่าวถามาน่ะเห็นอยู่บ่
เห็น
โอ
เห็นเบิด
อ
้
จื้อเบิดทุกคนื
ม
อะ
โดยโดย
จื้อเบิดทุกคน
โดย
แต่ว่า
บ่กล้าเข้ามา
บ่บ่กล้าเข้ามา
โอ
อาย
อ๋
อายสิ่งที่แม่
้
อ
น้องไอเดียเฮ็ดไป
โอ
แล้วก็
้
แบบสิ่งที่ข้อยเฮ็ดไปก็ก็มีเรื่องของข้อยหั้นแหละเนาะข้อยก็
โดย
บ่จักแนวสิเว้ามื้อนี้ก็แบบอายกล้องนะ
อื
<laughs> เว้าง่ายๆซะแบบอายหั้นนะยังบ่เคยเว้าจักเทื่อนะ
ม คันสิว่าแล้วก็บ่กล้าสู้หน้าเนาะ
แม่นบ่กล้าสู้หน้าแล้วก็อาย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ข้อยเฮ็ดไปก็
โดย
ขอโทษที่ทางผู้ใหญ่ใจดีขอโทษทุกสิ่งขอโทษทุกอย่าง
โดย
สิ่งที่ข้อยเฮ็ดไปก็ข้อยก็สิยอมรับเอามื้อนี้ก็ขอโทษอภัยหลายๆขอโทษทุกสิ่งขอโทษทุกอย่างเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีก็บ่ได้ถิ้มลูกถิ้มเต้าก็ติดต่อมาอยู่ติดต่อมาก็ข้อยอั่นติดต่อมาทางบัญชีเทื่อหนึ่งก็ฝากเงินมาห้าร้อย
โดย อ
ฝากืเงินมาห้าร้อยทางบัญชีแล้วก็ตอนน้องไอเดียกินปิ้งไก่ใหญ่ได้จื้อบ่
ม โอ้โดย
ตอนน้องไอเดียไปกินปิ้งไก่ใหญ่
โดยโดย
ตอนนั้นหาเอื้อยเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่ไทยบ่หรือว่าอยู่ลาว
อยู่ไทยตอนนั้น
อยู่ไทย
โดย
โอ
อยู่ไท้ยแล้วก็ฝากมาให้ทางบ่าวศรีห้าร้อย
เพราะว่าลงไทยเพิ่นหาก็ลงไป
อืม
อ่าเพิ่นหาก็ลงไป
โดย
เพิ่นไปเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมา
เว้า
เพราะเขาก็ว่า ว่าซั่นว่าแล้วเพิ่นก็ไปก็ถิ้มลูกบ่ได้เว้าความจริง เพราะว่าเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้ค่อยติดต่อมาหาทางบ่าวเก้า
โอ
อืม
ก็บ่ได้เว้าบ่ได้คุยกัน
้ โดยโดย
ได้อ่าประมาณจักปีแล้วอ้ายตอนตอนที่เอื้อยเพิ่นแบบ
ตอนที่เพิ่นเลิกกับพ่อน้องไอเดียไปก็
โดย
ประมาณปีนี่แหละ ประมาณปีนี่แหละ
อืม
ปีกว่านี่แหละ
โดยแล้วบัดนี้หลังจากที่เอื้อยอ่าออกจากเรือนไปแบบไปเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์เนาะ
โดยโดย
นับมาฮอดปัจจุบันนี้ได้จักอ่าโดนปานใดแล้วซะเอื้อย
ไปตั้งแต่เดือนเจ็ดแล้วก็ฮอดเดือนสิบเอ็ดฮอดเดือนสิบเอ็ดแล้วก็ออกทางหั้น
เดือนเจ็ดเดือนสิบเอ็ดเนาะ
อืม
เออแล้วก็มาเฮ็ดบัตรบัดนี้มาเฮ็ดบัตรแล้วก็ก็มาเฮ็ดแล่นเฮ็ดบัตรแล่นหั้นแล่นนี่แล้วก็เพื่อแล้วหั้นแล้วทั่วก็พอดีตกเดือน
สามมุก
เดือนหยังวะไปกรุงเทพนี่
อืม
ประมาณเดือนเก้าไปกรุงเทพ
อืม เดี๋ยวนี้เดือนหยังสามมุก
อือ
เดี๋ยวนี้เดือน
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดเนาะ
แม่น
สิบเอ็ด
ได้สองเดือน
เดือนสิบเอ็ดลาวเรา
ประมาณสองเดือนเนาะ
แม่นสองเดือน
คันว่าตีเป็นเดือนอันนั้นเราซะเดือนตุลาเดือนสิบเนาะ
ประมาณนี้
โดย
โดย
อาคันเราเว้าเดือนสิบเอ็ดแล้ว เอฟ ซี เพิ่นสิงง <laughs> ว่าเป็นเดือนอันนี้เราเนาะอา
เดือนเนาะโดย
ก็แสดงว่าตั้งแต่เอื้อยเพิ่นออกจากเรือนไปนี่ก็ประมาณปีน้อยๆบ่
โดย แม่น
นะ
โอ
ประมาณปี
้ แล้วก็หลังจากหั้นมาก็
กว่า
ติดต่อแบบห่างๆ
แม่น
โอ้บัดนี้ทางน้องไอเดียก็มาอยู่กับพ่อตู้บ่
แม่น
แม่น
อืมโดยเราก็ เพิ่นก็อาจจะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าคือเอื้อยนี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แม่นบ่
โดย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้าสู้หน้า
แม่นบ่กล้าเข้ามาอยู่นี่เนาะว่าซั่นซะสมุกเอ้ย
แม่น มาตั้งแต่ตั้งแต่อันบ่าวเตียงอันมาเริ่มเฮ็ดห้องน้ำตะกี้
โอ
โอ้้
มา
หรือว่าตั้งแต่ยามดำนาบ่สมุก
โดย
มา
อ่า
พุ่นเด้เนาะ
แม่นช่วงประมาณนำยามนาเนาะ
แต่ก็
โดย
แต่
เที่ยวไปเที่ยวมาหั้นนะเที่ยวไป้เที่ยวมาก็คืออันแม่น้องไอเดียว่าไปน่ะเนาะว่าบ่กล้าสู้หน้า
โอ
เอฟ ซี หั้นนะ
อื
แต่มื้อนี้ก็แม่น้องไอเดียก็สิมาเปิดใจว่าน้องไอเดียได้เรือนได้หยังก็แม่น้องไอเดียก็บ่ได้คิดว่าสิมาแย่งมาเอาหยังก็
ม โดย
สิ่งที่ลูกได้ก็สาธุนำทางผู้ใหญ่ใจดีมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้ก็สาธุเด้อซันสาวมุกเอ้ย อัน
โดย
บ่ได้คิดว่าสิอยากมามันได้ของเพิ่นหั้นนะ อยากมาเบิ่ง
โดย อย่ามาเบิ่ง
อยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่งซื่อๆ
อืม
อยากมาเบิ่งว่าเออว่ะบ่คิดบ่ฝันหั้นนะว่าสิเป็นแบบนี้หั้นนะ
โอ
บ่เคยคิดหั้น้นะบ่เคยบ่เคยคิดบ่เคยคิดว่าแบบคือในความฝันนี่หั้นนะอันสาวมุกคือในความฝันนี่หั้นนะ
โดย อื ม บ่คิดว่าลูก
สิได้ถึงขนาดนี้
สิมาถึงจุดนี้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนน่ะส่ำว่าอยู่กระต๊อบเนาะบ่าวเก้า
แม่น แม่น
แม่น
กับพ่อตู้เนาะพ่อตู้เพิ่นก็ตาบ่ดีแน่
แม่น โดย
อยู่กันสองคนเนาะแต่กี้ก็
โดย
ก็พอได้แบบว่าอ่าส่วนสู้เพิ่นก็ทางบ่าวเก้านี่แหละเนาะอ่าหาพื้นหาหยัง
แม่นก็คือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะสมุก
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็พอได้ทางบ่าวเก้าเพิ่นเนาะ
โดย
อาแล้วถามอีกหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแนวใดคือจั่งว่าอั่นกล้าตัดสินใจแบบว่าอ่าเผชิญหน้าต่อแบบว่า เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเรานี่นะ
แบบแม่น้องไอเดียมาก็แบบหลบๆซ่อนๆหั้นนะ
อืมแบบ
อ๋อแบบ
เออ
รู้สึกผิดบ่เอ่ย
รู้สึกผิดแรงที่สุดเลย
โดยโดย
อ
เออรู้สึกผิด
ืม
แบบคือดีนะสมุกเนาะว่าซั่นซะเนาะแบบคือ
แรง แม่น คันถ้าว่าเอฟ ซี มานี่ก็แม่น้องไอเดียนี่ก็แบบลี้หั้นนะอาย
โอ
ละอายใจตัว้เองที่ตัวเองเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
อืม
โดยโดย
อ๋อ
ที่เฮ็ดแบบนี้ก็ละอายใจแรงแล้วก็ลี้มื้อนี้ก็คันถ้าว่าทาง เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิตำหนิหยังก็ขอรับเอาผู้เดียว
โดย
ขอรับเอาผู้เดียว
โดยโดย
ขอรับเอาผู้เดียว ขอถ้าว่าแม่น้องไอเดียเฮ็ดหยังก็ขอรับเอาแต่ผู้เดียวยอมผิดเอาแต่ผู้เดียวเด้อ
อืม อ๋อ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆที่แม่น้องไอเดียเฮ็ดแบบนี้
โดย
แม่ไอเดียก็ต้องมีเหตุผลเนาะคันถ้าไปเฮ็ดเว้าผิดประการใดก็ขอโทษเด้อสาวมุกเด้อ
โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะ
โดยเนาะ
โดยโดย
ก็เลยว่า
เพราะว่าเพิ่นยามไปยามมา เพราะว่าบ่าวเก้าก็บ่จักว่าไปตอนใดมาตอนใดนั่นซี้ เพราะว่าบ่ได้
อ
อ๋อ
เว้ากันเพราะว่าบ่าวเก้าก็อยู่ครอบครัวเรือนบ่าวเก้า
ืม
โอ้โดยโดย
อันนี้ก็ได้
คันสิว่าแล้วก็ครอบครัวไผครอบครัวลาวเนาะ
แม่น
โดย
อ่าคันบ่ดีหลอก็บ่ค่อยรู้เนาะ
โดย
อืม
บ่าวเก้าก็อยู่เรือนของเพิ่นนะสมุก
โดย
เพอเพิ่นก็บ่ได้ค่อยมาเนาะบ่าวเก้าเนาะเพิ่นก็มาช่วง
โดย
อันที่เอาดินเข้าเฮือนเนาะบ่าวเก้าเนาะช่วงนั้น
โดยโดยคัน
โดย
สามมุกเอ้ย
คันว่าเพราะว่ามากันนี่ก็มีมีแต่มาเรือนน้องไอเดียเพราะว่าทางอ่าแม่น้องไอเดียนี่มาก็บางทีเพิ่นก็อยู่เรือนแม่
อืมอยู่เรือนแม่
อื มโดยโดย
เพราะว่าบางทีก็เห็นเพิ่นมาบางทีก็บ่เห็น
อ๋อ
อืมโดยโดย
ก็เลยบ่ค่อยรู้ปานใดเนาะ
แม่น
โดย
คันนอกจากว่าเพิ่นมาได้หลายมื้อบ่อิหยังซี้เนาะ
สิ่งอันนี้ โดย แม่
โดย
สิ่งที่เบากล้าเว้าก็เป็นความจริงบ่ได้ตั๋ว
อื
โดยโดย
เป็นความจริง
ม
โอ
โดย แล้วคันคือเอื้อยมานี่สูงสุดเอื้อยอยู่ได้จักมื้อซะ
้
วันที่สิบเจ็ดสิได้ไป
วันที่สิบเจ็ด
แม่น
เจ็ดมื้อนี้ก็สิบยังสมุกสิบ
มื้อนี้วันที่
สิบเอ็ด
สองบ่บ่าวเก้ามื้อนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดมื้อนี้
สิบเอ็ดเนาะ
เอ๊ะ
โดย
สิบเอ็ดก็ยังได้หกมื้อเนาะ
โอ้ ก็บ่กี่มื้อ ส่ำว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่น
โดยโดย
แม่นสิมาหา
มาอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ลูก
โอ้
วันที่สิบเจ็ด
กับแบบว่าต่างมาเยี่ยมมายามนำบ่
แม่นแม่นสมุก้
โอ
บ่ได้คิดว่าสิมาอยากได้หยัง
อ
โดย
บ่ได้คิด
ืม
โดย
ว่าสิอยากได้หยังมาเบิ่งซื่อๆมาให้กำลังใจลูก
โดย โอ้
ก็ดีแล้วได้มาให้กำลังใจลูกแบบไปแบบหายไปเลยเงียบเหงาหายไปเลยอีกหน่อยก็สิมีปมด้อยนะสามมุก
แม่น
แม่นแม่นแม่น
ทางกับทางอ่าน้องไอเดียก็มีแต่บ่าวเก้านี่อบเฮ็ดอบอุ่นกับเพิ่น
แม่นเนาะ โดยโดย
แม่นแม่นเนาะ ก็คันสิว่าแล้วก็บัดนี้ก็ใส่ใจกันขึ้นหลายกว่าเก่าเนาะ เพราะว่าทางน้องไอเดียเพิ่นนี่ก็คือว่าหั้นแหละ
โดย
อ่า
โดย
คันคือว่าเงียบเหงาไปโดนก็เอาไปเอามาบัดไปเห็นครอบครัวคนอื่นที่ว่าอบอุ่นเนาะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ โดย
ก็
โดย
ย้านเด็กเพิ่นก็แบบว่าขาดความอบอุ่นแล้วก็สิมีปมด้อยคือทางบ่าวเก้าเว้าเนาะ
ครับเป็น ปมด้อยโดย
แม่น
โดย
อ่า
แม่น
ก็ดีแล้วล่ะเนาะที่เจ้าออกมากล้าเผชิญ
มาเผชิญ
โดย
หน้ากับ เอฟซี
ถึง
เนาะแล้วก็
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่า
ถึงเพิ่นสิเว้าจั่งใดก็แม่น้องไอเดียก็สิขอรับ
หรือว่ายอมผิดเนาะ
เพียงแต่ผู้เดียว ยอมผิดเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย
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 คนเรามันก็มีผิดพลาดเนาะคนเรา
โดย ก็คันสิว่าแล้วก็ต่างคน อ่า บ่มีไผเนาะว่า
ตะ โดย
สิบ่มีอดีต มีอดีตกันเบิด
โดย
อ่า ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็มีแต่ว่า
โดย
สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็มีแต่ว่าเริ่มต้นใหม่
แม
แล้ว
โดย
่น
ก็ยอมรับความจริงเนาะ แล้วก็บ่อยากให้ผิดพลาดซ้ำสอง
โดย แม่น
เนาะ ก็จั่งใดก็คนเราก็สิบ่แล้งน้ำใจเนาะ
แม่น
โดย
อ่า ก็เชื่อว่า
แม่น
เอฟ ซี คันคือว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็เพิ่นก็น่าจะให้อภัยเนาะ
โดย
แล้วก็ให้โอกาส
โดย
อ่า เพราะว่าคนเรามันก็ต่างคนมันก็มีเหตุผลของไผของลาวคือกันเนาะ
โดยโดย
อ่า เพราะว่าสิ่งที่เฮ็ดไปนี่เพิ่นก็เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดดอกเนาะว่าแต่ว่าญ้อนความจำเป็นเนาะ
โดยโดย
โดย
อืม
บ่มีไผอยากถิ้มโลกละ
โดย แล้วหลังจากนั้นมาก็อ่ะ บัดนี้ก็มีแต่ว่าตั้งมุกตั้งใจเริ่มต้นใหม่เด้อเด้อ
โดย โดย
ก็สิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วก็เก็บมาใส่ใจแล้วก็
โดย
คิดปรับปรุงเนาะ
โดย
อ่า
โดย
เพราะว่าแรกๆก็เห็นน้องไอเดียเพิ่นก็ตาดูตนได้เนาะ
โดย
อ่าแต่บัดนี้ก็
เดี๋ยวบ่มีไผเนาะสมมุก
แม่น เพราะว่าอยู่นำพ่อตู้ก็คือว่าหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
อืม
อ่าคันสิว่าเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็คือสิบ่สะดวกสำบายปานใดเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่
โดย
โดย
า
แล้วก็ แม่น้องไอเดียก็สิขอปรับปรุงเด้อ อันสิไปหาเงินหาคำมาก็สิเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้น้องไอเดีย คันถ้าเฮ็ดเรือนตัวนั้นแล้วก็สิมอบให้น้องไอเดียคือเก่า สิบ่เป็นของไผก็แม่น้องไอเดียก็สิตั้งมุกตั้งใจสิขอเปลี่ยนแปลงมาสิมาอั่นดูแลลูกบัดนี้ก็สิสิบ่เฮ็ดคือเก่าอีกบัดนี้ค่ะก็สิติดต่อหาน้องเพิ่นแล้วก็สิไปหาเงินหาคำสิตั้งมุกตั้งใจ
โดย โดย โดย
หาเงินหาคำมาก็คันได้เงินได้คำมาก็สิต่อเติมเรือนทางหลังให้อั่นให้มันดีขึ้นกว่าเก่าหั้นนะสาวมุกให้มันดีขึ้นกว่าเก่าก็
อืม โดย
คันถ้าเฮ็ดแล้วก็สิเป็นของน้องไอเดียคือเก่า
โอ
คัน้ถ้าเฮ็ดแล้วก็
โดย
แต่ตอนนี้แม่น้องไอเดียอยากอยากเว้าสู่ฟังว่า ตอนนี้ค่ะน้องแม่น้องไอเดียค่ะมีงัวตัวหนึ่งแล้วก็ให้ให้ให้บ่าวเก้าค่ะเบิ่งให้ว่าน้องเพิ่นน่ะยังน้อยตอนนี้ค่ะ
โดย โดย โดย
น้องเพิ่นยังน้อยแล้วมีงัวแม่หนึ่งแล้วก็ให้อันบัดมันใหญ่มากก็มอบให้ลูกสาวคือเก่า
อ
บ่ได้ขอหยังหืลาย
ม
โดยโดย
ขอให้ลูกมีความสุขแล้วก็แม่น้องไอเดียก็ดีใจแรงหลาย
โดย
สิ่งที่ส่ำนี้ก็แม่น้องไอเดียก็ดีใจแรงแล้วส่ำนี้ก็ดีใจจนเว้าบ่ถูกตอนนี้ก็ได้
อืม โดย
ดีใจแรง
โดยก็บ่คิดบ่ฝันเลยหั้นแหละเนาะบ่ทา
โดย
อ่า
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่เนาะที่ว่าให้การช่วยเหลือแล้วก็เบิ่งแยงน้องไอเดียตลอดมาเลยเนาะ
โดย โดย
อาแล้วอันตอนที่เอื้อยไปพู้นน่ะแบบเคยส่งเคยยื่นอยู่บ่ทางน้องไอเดียเรา
ส่งส่งทางอันเบาสี
โอ
ส่ง้เทื่อเดียวแล้วสามมุกว่าแต่ข้าวไปก็ส่งเทื่อเดียวก็หั้นก็บ่ได้
ส่งแล้วก็
อืม
บ่ได้ส่งดอก
ก็บ่ได้ส่งเลยเนาะ
โดย
อืม
ส่งตอนอันเฮ็ดอยู่ลาวก็ส่งอยู่บางเทื่อก็ซื้อเป็นข้าวสารมาให้
อืม โอ
บางเทื่อ้ก็เป็นเงินเงินก็บ่หลายเทื่อละแสนเทื่อละห้าสิบแบบนี้หั้นนะ
อืม
ก็บ่หลายก็ส่ำเงินเดือนอันเก้าแสนสามมุก
โอ้เดือนเก้าแสนบ่เอื้อยเฮ็ด
โดยเนาะ
แม่น
อยู่พี้น่ะ
แม่นเก้าแสน
โอ
แล้วก็ตอนนั้นก็เฮ็ดความใช้จ่ายมันหลายเนาะ
้ โดย
ค่าน้ำมันก็มันแพงขึ้นรถมาก็ช่วงนั้นก็ตัวเองก็ผ่อนรถแหน่หั้นนะ
อืม ผ่อนรถ
แม่นผ่อนรถแหน่
โอ้รถหยังเอ่ย
รถจักร
โอ้แบบขี่ไปการบ่หรือแบบได้ไปเวียกบ่
ขี่ไปเวียก
โอ
ขี่ไปเวียกคัน้ถ้าเราบ่มีรถเราขี่ไปบ่ได้เดะ
โอ
โดยโด้ย
แล้วก็บ่มีเงินส่งเพิ่นแล้วก็มอบรถให้เพิ่นคืน
โอ้ถอเพิ่นเดือนเท่าใดซะเอื้อย
เดือนละห้าแสน
เดือนละห้าแสนเงินเดือนเก้าแสน
โดย แม่น
ป๊าโต
เดี๋ยวสี่แสนแล้วหมกเลยเนาะ
ยากยากอยู่ได้ <laughs> ยากยากอยู่เนาะ
เหลือสี่แสนมาให้ลูก
โอ้ยเนาะ
โอ้แล้วเฮ็ดแนวใดคือแบบตัดสินใจไปไทยซะเอื้อย
มันความใช้จ่ายมันก็หลายนี่แหละอยากมีเงินมีคำนี่แหละไปด้วยความทุกข์ยากนี่แหละสาวมุกเอ้ยไปด้วยความทุกข์ยากนี่แหละ
อืม อืม โดยอ่ะจั่งใดก็มีแต่ว่า <laughs> ตั้งตนตั้งโตใหม่หั้นแหละเนาะอ่
เนาะ โดยโดย
โดยโดย
า ข้อยก็บ่จักแนวว่าคือกันได้บ่ทาเอ้ยเนาะ
อ่าก็ทางบ่าวเก้าก็ ทางแม่น้องไอเดียกับบ่าวเก้าก็บ่ได้ค่อยติดต่อบ่ค่อยได้เว้ากันก็บ่ได้อันนั้น ก็ทางบ่าวเก้าก็ได้เว้าไปว่าแม่ก็ ก็ส่ำว่าถิ้มหั้นแหละเนาะไปแบบบ่ติดต่อบ่หยังมาเราก็บ่รู้จักกันเรื่องราวเพราะว่าเราบ่ได้เว้าบ่ได้คุยกันเราก็ได้ซั้นสมุกไป
อืม โดย โดย
โดย
อ่า ทางบ่าวก็ ขอโทษคือกันเนาะอันที่ว่า
โดย
โดย
ได้เว้าไปว่า ได้ได้ถิ้มได้ถิ้มมันน้องไอเดียไปก็บ่าวเก้าเคยเว้าแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะแต่ละช่องนั่นแหละสะบุญเอ้ยเออชาวสมุกเอ้ยเนาะ
โดย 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 โดย
<laughs> ลงมาแล้วบัดนี้
โดย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
<laughs> เลย
โดย
อืม
เพราะว่าแม่น้องไอเดียไปปุ๊บหลังจากที่ไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์ บ่เคยติดต่อบ่เคยมาเว้ากันเลยบางทีเพิ่นมาเพิ่นก็เพิ่นก็อยู่ในเรือนแม่เพราะว่าทางบ่าวเก้าก็อยู่ในครอบครัวบ่าวเก้าหั้นนะ
อ๋อโดย
นี่ก็ได้
โดยโดย
เพราะว่า ถ้าว่าบ่มีเรื่องจำเป็นอีหลีบ่าวเก้าสิบ่ได้เว้าบ่ได้คุยนำเอื้อยนำน้อง
โอ
บ่ได้เว้าบ่ได้ว่าเพราะว่าบ่าวเก้าเป็นคนที่บ่มีเวียกในสำคัญแล้วสิบ่ได้เว้าคุยกันหั้นนะ
้ อ๋อ โดย
อันนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็อยู่แต่ในครอบครัวทางบ่าวเก้าหั้นนะ
โดยโดย
โดย
ก็ ที่น้องไอเดียมาอยู่นำมันแต่นำพ่อตู้ก็ ก็เป็นปีแล้วเพิ่นก็อยู่นำกันหั้นนะ
อืม โดย
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยอยู่ว่าเอ้าบ่าวเก้าเป็นหยังคือ แท้จริงแม่น้องไอเดียติดต่อมาอยู่เป็นหยังคือว่าอันแม่น้องไอเดียบ่ได้ติดต่อเพราะว่าแม่น้องไอเดียติดต่อมาติดต่อทางอันอันทางอันแม่สาวลื่น
อ๋
โดยโดย
ทางเพราะว่าบ่ได้ติดต่อมาทางบ่าวเก้า
อ โดยโดย
โอ้ ก็เลยบ่รู้เรื่องปานใดเนาะ
บ่รู้เนาะ
โดยก็เลยบ่รู้เรื่องอันนี้นะ
โอ้
โดย
อันนี้ก็มีแต่ทางอันชีวิตชีวาก็อยู่ทางแม่น้องไอเดียก็บ่อยากเว้าออกไปหลายว่าซั่น ซะสมุกเอ้ย
โดย
โดย
เพราะว่า
โดยโดย
โดย
เว้าออกไปหลายมันก็สิเป็นการความผิดหั้นนะ
แม่นแม่นโดย
โดย ก็บ่เป็นหยังเนาะก็
โดย
ดีแล้วที่เอื้อยเพิ่นกล้าออกมาเว้าเนาะ แล้วก็ขอโทษ
แม่น
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ ที่ว่าอ่าได้รับชมเนาะ เพราะว่าก็
โดย
เอื้อยเพิ่นก็คือสิสำนึกผิดอีหลีเนาะ
แม่น
อ่า เพราะว่าแต่กี้เพิ่นก็คือเอื้อยเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้าเผชิญหน้ากับทุกคนที่ว่าหรือว่าอ่าช่อง YouTube เนาะ แล้วก็เอฟ
โดย
ซี หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ สำนึกผิดอีหลีเนาะ แล้วก็มาขอโทษจากใจ ก็ มีแต่ฝ่าย เอฟ ซี ก็ <laughs> ให้กำลังใจเพิ่นเนาะเพราะว่าอ่าคนเรามันก็มีเรื่องผิดพลาดกันเป็นธรรมดาเนาะ
โดย
โดย
<laughs> ก็มีแต่ว่าก็ปรับปรุงใหม่ สิ่งใดที่เราเฮ็ดผิดไปแล้วก็บ่รื้อฟื้นมาซะเนาะบ่ถ้าเว้ามามันก็คือว่าแล้วมันก็บ่มีหยังดีขึ้นเนาะ
แม่น
อ่ามีแต่ว่าเป็นแม่ที่ดีแล้วก็ เบิ่งน้องไอเดียต่อไปเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้ว
โดย
เริ่มเป็นสาวแล้ว
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
บัดนี้เห็นเข้าโรงเรียนเนาะอีหล่ะบัดนี้
โด
เออ
ย
เข้าโรงเรียนอยู่ปหยังนี่ล่ะ
ปเก้า
ปเก้า
<laughs> ปเก้าปหยังปเก้า
<laughs> ปหยังลูกปหยัง
ปปเก้า
ปเก้า
ปหนึ่งโอ้ยกี่เดียวปสอง
อืม
ปหนึ่งเนาะ
โดย บัดนี้หั้นคือมื้อวันที่สิบเจ็ดเอื้อยก็ไปไทยอีกเนาะ
แม่น
อันนี้ก็แบบว่า
กลับลงไปไทยอีก
กลับมาต่อบัตร
แม่นมาต่อบัตรแล้วก็มาเยี่ยมน้องเพิ่น
อืม โดย
ตามมาเยี่ยมลูกเลย
ขนาดเพิ่นมามื้อนี้ทางหมอก็ก็บ่ได้รู้จักได้
แม่น
โอ
เห็นเห็นอยู่ใน้ช่องอันสาวสาวบุญเอาลงไป
โทรโทรบอกแม่อันน้องอันโทรโทรบอกแม่อันแม่สาวลื่น
เอ้าว่า นี่แม่น้องไอเดียมาตอนใดนี่น้องว่าซี่นะ
อ๋อ
อ๋
โดย
โทรบอกแม่อันแม่สาวลื่น
อบ่กล้าเห็นในคลิปบัดนี้
แม่นเห็นในคลิปแล้วจังย่างมา
โอ้
อ๋อ
โดยโดย
บ่ว่าบ่รู้จักเลยว่าเพิ่นมา
โดย
โอ
<laughs> โดย
โทรอันบอกอันแม่สาวลื่นโทรบอกว่า
้
อ๋อ
แม่น้องไอเดียสิกลับแล้วเด้อมื้อนี้ไปต่อบัตรว่าไปต่อบัตรแล้วก็วันวันที่สิบปลายก็สิได้กลับแล้วซี้หั้นนะ
อืม
ก็บอกอันบอกทางเพิ่นก็บอกให้ย่างไปบอกน้องไอเดียแหน่เด้อว่า
โดย
โทรมาเมื่อคืนนี้
โดยบัดนี้ก็คันคือว่าไปอ่าเฮ็ดอ่างานอยู่ไทยก็ต้องได้เที่ยวต่อบัตรทุกเดือนเลยบ่เอ่ย
แม่น
จนกว่าเพิ่นจะเฮ็ด เอ็ม โอ ยู ให้แม่นบ่
แม่นเพิ่นอันเพิ่นอันให้อันฮอดแปดเดือนเพิ่นจั่งสิเฮ็ดแบบบัตร
อ๋อ
เอ็ม โอ ยู ให้
ป๊า
แปดเดือน
อ๋อประมาณเป็นเดือน
แม่นเพราะว่า
อันนี้หาก็ได้สองเดือนบ่
เกือบปีหนึ่งเนาะ
แม่นตอนนี้ยังทันสิได้สองเดือนเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่มีความมั่นใจหั้นนะว่าเราสิอยู่โดนกับเพิ่นบ่หั้นนะ
อ
อือื
มแล้วเฮ็ดอยู่หั้นมีคนลาวเฮ็ดนำกันอยู่บ่เอ่ย
มี
อ๋อ
มีแต่เพิ่นอยู่หลายปีแล้วหั้นนะเพิ่นก็มีบัตรครบเบิดหั้นนะ
อ๋อ โดย
แต่
แล้วงานที่ว่าเอื้อยเฮ็ดนี่กะว่ามันโอเคอยู่บ่
ก็โอเคอยู่เพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นก็ดีอยู่เดะ
อ
เฒ่าแก่เพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นดีนำก็เราเฮ็ดงานก็แบบบอกหยังกับเพิ่นเราฟังความเพิ่นหั้นนะเราฟังความเพิ่นแล้วเพิ่นก็รักเพิ่นก็แพง
ืม โดย อ๋อ โดยอ่ะดีแล้วดีแล้วเนาะบัดนี้ก็
โดย
เงินคำก็ถือว่า <laughs> ส่งน้องไอเดียนำบัดนี้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เข้าโรงเรียนบัดนี้เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาก็ซื้อแม่นบ่อีหล่าเนาะ
โดย ซื้อ
อ่าซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยอาบัดนี้เอาจั่งใดบัดนี้ว่าท่ากลับบ่เราบัดนี้เนาะ
กลับได้บัดนี้เนาะสองโมงเนาะ
อาจั่งใดก็มีแต่
มืดแล้ว
โดย
ได้ขอตัวกลับเด้อเนาะ
เริ่มสิมืดแล้ว
ขอบใจ
โดยโดย
โดยอา <laughs> สำบายดีเบิดซุผู้ซุ
สาธุ ส
โดยสบาย
คนเด้
โดย
ดี
าธุ
สบายด
อ
สบายดี
ี
โดยอ่ะโอเคบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะจั่งใดก็อ่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของไผของลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็คือสิสำนึกผิดอีหลีเนาะจึงมาขอโทษในมื้อนี้เนาะเอาจั่งใดก็ถ้าว่าทางสาวมุกดาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเอ้าบัดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี
แม่นได้บอกข้าวเขาเฮาบ่เคยน่ะ